สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งตอนของ ฝรั่งกิมจูที่บ้านไร่วังพยอมได้ตอนไว้นะคะ นี่ค่ะ อุ้ย เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ ลาก อุ้ย ลังจะหักไปเลย เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่คือกิ่งตอนของฝรั่งกิมจูนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ตอนไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ ออกรากแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยมาตัด เอาไปชำนะคะ แล้วตอนไว้สองกิ่งแล้วก็ได้ทั้งสองกิ่งนะคะ กิ่งนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็จะตัดพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นตอนที่ว่าเขาติดรากดี เราจะเอาไปชำใส่ถุงไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นกิ่ง ของกิ่งตอนของ ฝรั่งกิมจูนะคะ อันนี้บาลังพยองก็ตัดยอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชำลงถุงกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นกิ่งพันธุ์ของต้นกิ่งฟ้า โปร่งฟ้านะคะ นี่ค่ะ ที่เราตอนไว้ครั้งแรกพร้อมกันที่ตัดไปชำแล้วนะคะตอนนี้รากเขาก็เดินดีบ้าลังพยอมก็ จะมาตัด เอาไปชำลงถุงนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกิ่งของต้นโปร่งฟ้านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปชำลงถุงดำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เพื่อการขยายพันธุ์นะคะ โปร่งฟ้าเป็นพืชสมุนไพรนะคะ มีสรรพคุณมากมายนะคะ แต่ที่บาลังพยอมได้ใช้ใช้กันอยู่ก็คือ เลิกบุหรี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชำใส่ถุงดำกันค่ะ อันนี้เราก็ได้ตัดมาสี่กิ่งนะคะ ก็คือเป็นฝรั่งกิมจูสองกิ่ง แล้วก็ต้นโปร่งฟ้าสองกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราใส่ถุงดำกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดสาย cable tie ออกก่อนนะคะ ตอนนี้สาย cable tie ก็แพงนะคะ แพ็คหนึ่ง ร้อย ร้อยอันก็คือห้าสิบคู่นะคะ ร้อยแปดสิบบาท บอกโอ้โห อะไรจะแพงขนาดนั้นนะคะ ก็ว่าเดี๋ยวตอนเที่ยวหน้าสงสัย หมดชุดนี้ก็ จะต้องใช้ปอแก้วธรรมดาแล้วมั้ง นี่ค่ะ รากสวยมากเลยนะคะ แต่ก็นานออกนะคะ อันนี้สองเดือนเกือบเกือบสามเดือนเลยนะคะสำหรับต้นโปร่งฟ้านะคะ โปร่งฟ้า นี่ค่ะ ก็รากเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาใส่ถุงดำนะคะ ก็ใส่ถุงดำชำไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็รากเขาก็จะติดกับดินที่เราใส่ไปนะคะ ที่เราชำนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะจำหน่ายก็ได้เลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวก ของบ้านไร่องพยอมนี้ก็ จะชำไว้ปลูกนะคะ แต่ถ้าใครมาขอแบ่งปัน ต้นสองต้นก็จะแบ่งปันให้นะคะ แต่ถ้าเยอะ ก็ไม่มีให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีน้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะหนึ่งกิ่ง หนึ่งกิ่งพันนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็จะตัดยอดออกเพื่อให้เขา ไม่คายน้ำจากลำต้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาตัดกิ่งนี้นะคะ อันนี้ก็ เรารัดไว้แน่น แล้วก็แกะ เวลาแกะก็จะยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ รากเขาติดดีมากๆเลยนะคะ รากเต็มเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่คือต้นของ กิ่งพันธุ์ของ <coughs> ต้นโปร่งฟ้านะคะ ก็เป็นพืชสมุนไพรนะคะ หามาปลูกกันได้เลยนะคะ ปลูกต้นไม้คนละต้น ร้อยคนร้อยต้น ล้านคนล้านต้นนะคะ จะได้มี อากาศที่บริสุทธิ์ลุ่มลื่นอยู่กับบ้านเราเองนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนี้ ปลูกน่ากลัวหลายพันต้นนะคะ ไม่ใช่ว่าสองต้นนะคะ ทั้ง ไม้ป่าทั้ง ไม้สมุนไพรทั้ง ว่าน ในวงต่างๆนะคะ ก็ปลูกเป็นพืช เขาเรียกว่า ไล่กันลงมาเลยนะคะ จากไม้ป่าก็สูงสุดเป็นไม้ผลไม้ เป็นไม้ประดับ เป็นพืช หัวเง่านะคะนี่ค่ะ ช้ำต้องให้ได้อย่างนี้นะคะ หิ้วไม่ให้หล่นนะคะ ถ้าหล่นใช้ไม่ได้นะคะ มีเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะคะ หลาน สาวสั่ง ต้นไม้ที่อยากได้มาให้นะคะ พอหิ้วต้นมานะคะ หลุดเลยนะคะ ก็คือว่าไม่มาตรฐานเลยนะคะ คือ ถุงดำไปทางหนึ่งกิ่งพันธุ์ไปทางหนึ่งเลยนะคะ <coughs> เอามาปลูกก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ คือต้องอัดให้แน่นแล้วก็ต้องให้รากเดินดีก่อนนะคะ ถึงจะจำหน่ายให้ลูกค้าได้ อย่า รีบร้อนจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกิ่งฝรั่งกิมจูนะ นี่เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รากเขาตรึมเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ถุงดำกัน เดี๋ยวเยอะไป นี่ค่ะ เมื่อเรา รากเขาเดินดีก็สามารถที่จะ ลงปลูกได้เลยนะคะ สำหรับไม้ตอนกิ่ง สำหรับคนที่ สั่งกิ่งตอนของ ชมพู่เพชรน้ำผึ้งของบ้านไร่วังพยอมนะคะ รอนิดนะคะ ตอนนี้ก็ตอนไปแล้วนะคะ ยี่สิบกว่าวัน ยังไม่เห็นออกรากเลยนะคะ อันนี้ชักข้องใจเหมือนกันว่าขุยมะพร้าวที่บ้านไร่วังพยอม ซื้อมานั้น มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็ต้องดูอีกครั้งนะคะ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวจะตอนใหม่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกัน เพราะว่า ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ในความแน่นอนนั้นไม่มีความแน่นอนให้เราเลยนะคะ บางครั้งก็ตอนติดได้ดี บางครั้งก็ตอนไม่ค่อยติดนะคะ อย่างมะยมแดงของบ้านไร่วังพยอมมีคนสั่งจองเยอะมาก แต่ก็ยังตอนไม่ได้เลยนะคะ ตอนไว้ยี่สิบกิ่งยังไม่ติดรากเลยนะคะ จนป่านนี้แล้วนะคะ ตอนไว้พร้อมกับ เชอรี่หวานนะคะ จนเชอรี่หวานนี้กิ่งพันธุ์ เหลือเฉพาะที่ คนจองจองไว้นะคะ นอกนั้นบ้านไร่วังพยอมปล่อยไปหมดแล้วนะคะ ว่าจะเอาไว้ปลูกเองสัก ห้าหกกิ่งก็ คงจะต้องรอซะแล้วนะคะ เพราะว่า หมดค่ะ ใครมากินก็ติดใจก็มีคนแถวบ้านนะคะ ที่สั่งมาเมื่อวานนี้ก็ มาเอาไปสี่กิ่งนะคะ ก็เป็นคุณตาแถวแถวบ้าน บอกเออลูกมันหวานดี ก็เลย มาขอแบ่งเอาไป ถ้าใครมาซื้อที่สวนก็สามารถที่จะ ชิมได้เลยนะคะ เต็มใจถูกใจว่าหวานถูกใจถึงจะซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ถ้าเราซื้อสั่งไปแบบนี้ เขาบอกหวานหวานจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะคะ ก็ยังมีความข้องใจอยู่นะคะ ตอนนี้ป้าไร่วังพยอมก็ ตัดกิ่ง ตอนของ ฝรั่งกิมจูนะคะ ได้มาสองกิ่งนะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นโปร่งฟ้านะคะ ก็ได้มาสองกิ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้ตอนแล้วออกทีหลังนะคะ ก็สองกิ่งก่อนนู้นก็ ไปแล้วนะคะ มีคนรับไปเลี้ยงต่อแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เหลือสองกิ่งนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ จองเข้ามาได้เลยนะคะ ทักทายเข้ามาเลยนะคะ ก็เป็นพืชสมุนไพรนะคะ มีรสชาติใบของเขาจะมีรสชาติหวานสา ชุ่มคอนะคะ ถ้าเวลาเราหิวน้ำนะคะ อมไว้ชุ่มคอนะคะ แล้วก็จะไม่กระหายน้ำนะคะสำหรับต้นโป่งฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ก็มีสอง กิ่ง ส่วน ซุยมี่นะคะยังไม่ได้ตอนนะคะ ก็ มัน ยังลกๆอยู่ในป่า ก็เลยยังไม่ได้เข้าไปตอนนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาตัดกิ่งตอนของต้นโปร่งฟ้า กับต้นฝรั่งกิมจูนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ